พี่รัฐครับ เราจะมาหามาตรการป้องกันและแก้ปัญหาไฟดับ พี่ช่วยสรุปเหตุการณ์อุปกรณ์ที่ทำงานที่สูงที่สุดในเขตรับผิดชอบของเราไว้ผมหน่อยครับ
ครับผู้การ ผมได้ตรวจสอบเหตุการณ์กระแสไฟฟ้าขัดข้องในระบบ โอ เอ็ม เอส ห้าสิบ แล้วปรากฏว่ามี recloser รหัสอุปกรณ์ บี เอ ศูนย์ หนึ่ง ดับเบิลยู บี อาร์ ศูนย์ หนึ่ง ทำงานผิดปกติสูงมากกว่าตัวอื่นๆ คุณสมานช่วยสรุปสาเหตุการทำงานของอุปกรณ์ บี เอ ศูนย์ หนึ่ง ดับเบิลยู บี อาร์ ศูนย์ หนึ่ง หน่อยครับ
ครับ จากการที่ผมได้ตรวจสอบกับทีมงานของอุปกรณ์ บี เอ ศูนย์ หนึ่ง ดับเบิลยู อาร์ ศูนย์ หนึ่ง ปรากฏว่าจะเป็นสาเหตุมาจากสัตว์ปีกแล้วก็สัตว์เลื้อยคลานที่ต้น DDE สืบเนื่องจากต้น DDE เป็นจุดอ่อนจุดเสี่ยงมาจากเหตุของหลอดต่อสายแล้วก็จุดจุดต่อ พี จี อยู่บ่อยครั้งครับ
ครับท่านผู้การสรุปสาเหตุการเกิด fault ที่ทำให้ recloser trip reclose เกิดจากต้น DDE บ่อยครั้ง จึงมีความเห็นว่าควรทำกิจกรรมบำรุงรักษาต้น DDE โดยการ Bypass ครับท่านผู้การ
จากการที่ว่าผมฟังรายงานมา พวกเราเห็นด้วยไหม ถ้าว่าจะเอา recloser ตัวนี้จัดเข้าโครงการกิจกรรมไฟซอส
เห็นด้วยครับน้องเปียกครับ เห็นเถาวัลย์ต้นนั้นไหม
ครับผม
ไม่สวยงามมาซะเลยไปดับขึ้นมาเจ้านายไม่ปลื้มนะ ไปจัดการซะ
จัดเลยครับลูกพี่ ให้ตายสิ ที่อื่นตั้งเยอะตั้งแยะไม่ยอมขึ้น มาขึ้นต้น DDE ต่อไปนี้ห้ามขึ้นอีกแล้วนะ ไฟฟ้าจะทำการ Bypass ต้น DDE แล้ว
พี ดี พร้อม ดับไฟ ตรวจสอบแรงดัน shutdown โอเค อุบัติเหตุเป็นศูนย์โอเค P E A Strong Grid.